อุ๊ย อย่ากัด เจ็บ เจ็บ ไปเล่นกันที่อื่น แต่ อุ๊ย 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 กัดขาแม่ ไอ้นั่นขาแม่ ขาแม่ ปล่อย เออ อุ๊ย อุ๊ย อะไร ขาแม่ ขาแม่ อย่าทำ เจ็บ เจ็บ เดี๋ยวเอาไม้ตีหลัง ไม้ตีหลัง ไม้ตีหลัง หาย